สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผมตามกันต่อคลิปที่สองครับ เปิดตัวเซียนใหม่ครับผมแม่ปักใต้ครับผมเพิ่นก็ได้ อ่านำแนวทางข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันเนาะครับ เพิ่นก็อยากเป็นสะพานบุญแนวทางตัวเลขดีๆเพิ่นเลย add ไอ ดี ไลน์เบอร์ที่ผมบอกไปอ่าคลิปที่แรกเนาะครับ อู๋นำไชยก็เลยเอาแนวทางตัวเลขเลขวิ่ง วิ่งเน้นตัวหนึ่งล่องตัวหนึ่งครับมานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ บรรยากาศคลิปที่สองฝนก็เริ่มตกลิ่นๆแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ พุ่นนะครับทางสิกลับบ้านไปทางบ้านออน้ำโศก ถ้าถนนลื่นฝนบ่เซานี่ก็ต้องได้กลับมื้ออื่นครับ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก ฝนตก อ่ายาวตกดูรถก็หลายครับไปทางบ้านออน้ำโศกทางโค้งก็เยอะ ก็เลย อ่าย่านหลายอย่างเนาะครับท่านผู้ชม ถ้าบ่มีออน้ำโศกไปนำกะคงบ่เป็นตาย้านปานนี้เพราะว่าออน้ำโศกก็เป็น แมวม่านคนทองอยู่นะครับ เขาเจ้าหังบ่อยากให้เดินทางกลับไปกลับมา มันไกล นี่แหละครับเอา จังใดกันฝนหยุดก็สิได้กลับคันฝนบ่หยุดก็สิได้อยู่นี่ต่อมื้ออื่นจังกลับครับผม เพราะว่าวันพุธพุ่นล่ะครับ หาจังสิได้ฉีดยาอีกโดน เอาวิวธรรมชาติมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ นี่แหละครับป่าเขาเขียวๆครับ เป็นจั่งใดแน่นอนครับท่านผู้ชม หลังจากเบิ่งคลิปแนวทางตัวเลขเลขบ่มานำกันพอนนทบุรีกับพอบางพี่ อ่า มักกันบ่ครับท่านผู้ชมมักจักตัวหนึ่งบ่แต่ว่าบ่มานำกันแน่นอนเลขที่เพิ่นให้ นี่แหละครับ เอาคลิปนี้เพิ่นก็เลย อ่ามาด่วนๆครับแม่ปักใต้มาต่ออ่าคลิปสองเลยครับ นี่แหละครับ บรรยากาศฝนตกครับท่านผู้ชม เบิ่งจาก สานี่ได้เลยครับ ระยุบระยิบไปหมดเลยครับท่านผู้ชมตกกะลิ่นลิ่น เริ่มแห้งแน่ครับแต่ว่าก็บ่ปานใดครับผู้นำชัยก็ออกมาถ่ายให้เบิ่งได้ครับ บรรยากาศดี เย็นสดชื่นครับท่านผู้ชม คลิปนี้เปิดตัวเซียนใหม่แม่ปักใต้ครับคลิปที่สอง ฝากติดตามผลงานแนวทางตัวเลขเซียนใหม่ๆเข้ามาในเด้อครับผม ก็ หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมสิตามพรลึกลับให้ด่วนๆเด้อครับถ้า อันเพิ่นรับโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะโทรตามทุกเซียนทุกสำนักไปเลย เอารอลุ้นครับมื้อวานก็ได้ตามต้องงวดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแม่น้องบัว นี่แหละครับถึงพอฟันแม่นเซียนสุราษฎร์นั่นแหละครับ เอามื้อนี้ก็ตามพอนนทบุรีกับพอบางพี่ต้องงวดคือกันครับ เลขออกได้มือหนึ่งมือที่สองจัดเลยครับพอนนทบุรีกับพอบางพี่ แล้วก็สิสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง เพราะว่า เดี๋ยว เอฟ ซี ทางช่องลืม ให้เบิ่งแต่ต่องวดโพดเดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิลืมเบิ่งอู๋นำไชยจำบ่ได้นั่นล่ะครับ ผมเลยให้แคปหน้าจอไว้ แต่บ่เป็นหยังครับ ผมสิสรุปให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งอยู่ครับ ฝนเริ่มรินแฮงคนก็เริ่มสิเปียกแล้วครับท่านผู้ชม เข้ามานี่ก็สิได้ยินเสียงฝนจักหน่อยเนาะครับ เสียงอู๋นำไชยก็ พยายาม เฮ็ดให้เข้า กล้องอย่างเต็มที่แล้วครับ ถ้าแฮงไป เอฟ ซี จะตกใจนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ถ่ายคลิปกลางสายฝน ได้รสชาติบรรยากาศอีสานคักๆเลยครับ ฝนรินอยู่หลังคานี่ครับท่านผู้ชม ไป เฮ็ดงานอยู่ทางไกลคิดฮอดบ้านเนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศเขียวๆ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็อยากเบิ่งวิวบรรยากาศนี่แหละครับ ลางเทื่อก็ได้ แนวทางตัวเลขก็เข้ามาให้กำลังแรงใจเบิ่งพึ่ง เบิ่งอ่าเป็นเพียงแนวทางเนาะครับลางท่านอยากเบิ่งวิวธรรมชาติที่ผมถ่ายมากกว่าลางท่านครับ นี่แหละครับก็ วิวเดิมๆแต่จะถ่ายอ่ามุม หลากหลายมุมหลากหลายการเฮ็ดการถ่ายเนาะครับ นี่แหละครับ ผักบุ้งอยู่สานี่มีแต่ เป็นหย่อมบ่งามครับท่านผู้ชมต้องอยู่สาใหญ่ ทางนี้เขาเจ้าก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ แม่ปักใต้ครับ แนวทางตัวเลข มาแล้ว นี่ครับผม แม่ปักใต้หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วิ่งบนล่าง เจ็ดครับรองเก้านี่แหละครับเน้นที่เจ็ดรองที่เก้าเอามักกะจัด คัดกระพานครับเป็นเพียงแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่แหละครับ ตามด่วนๆครับ คลิปนี้จบผมก็สิได้กลับบ้านไปตัดคลิปด่วนๆนะครับแล้วจังตามคลิปที่สามต่อนะครับเพราะว่าฝนตกแห้งแน่ครับช่วงนี้ ผมก็สิได้ กลับบ้านแล้วครับเพราะว่าอัดอยู่นี่ก็สิบ่ได้ยินเสียงอู๋นำไชยแล้วครับจักหน่อย ก่อนสิได้กลับบ้านยาก ตกแห้งกว่านี้ก็เปียกแล้วครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้เลยครับแนวทางตัวเลขแม่ปักใต้ เปิดตัวเซียนใหม่ครับฝากติดตามผลงานแนวทางตัวเลขแม่เพิ่นในเด้อครับเพิ่นเพิ่งมาเป็นงวดแรกเพิ่นอยากมาเป็นสะพานบุญแนวทางตัวเลขถ้า เอฟ ซี ทางช่องอยากมาเป็นสะพานบุญเนาะครับก็ ติดต่อหาอู๋นำไชยได้เลยครับ ผมก็ หรือว่าจะ มีแนวทางตัวเลขก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์อยู่ใต้คอมเมนต์อีกเทื่อนึงครับถ้า เอฟ ซี อยากเป็นสะพานบุญมีแนวทางข้อมูล ความฝันสูตรคำนวณทั้งไทยทั้งลาว จัดมาได้ครับอู๋นำไชยพร้อมลงครับผมนี่แหละครับ แม่ปักใต้หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นอู๋นำไชยอ่าบอกในคลิปว่าต้องการเซียนใหม่ๆเข้ามาเซียนเก่าก็ตามคือเก่า ก็เลยอยากมาแบ่งปันแนวทางตัวเลขนี่แหละครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ปักใต้เด้อครับผมที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ เลขกะวิ่งก็มีแค่สองตัวนี่แหละครับท่านผู้ชม วิ่งบนล่างเจ็ดรองเก้าครับ เน้นที่เจ็ดครับงวดนี้ เอาลองเบิ้งครับบ่เจ็ดกับเก้า รอเบิ้งเลขดับชนหลงอีกครั้งหนึ่งครับเพิ่นจะมาในรูปแบบแบบใด ต้องรอแม่ เอฟ ซี เจ ดี ส่งมาให้ครับ เลขดับชนหลง อ่า งวดที่ร้อยหกสิบกะเอาอยู่ครับ ต่อไปงวดที่ร้อยหกสิบเอ็ดครับ นี่แหละครับ เอาคลิปสามเดี๋ยวผมจะโทรหยอดไปหาพ่อลึกลับนำเนาะครับว่าเพิ่นจะรับบ่เอามากะจัดคัดกะผ่านครับ เป็นเพียงแนวทางครับผม ตามกันต่อครับ ทางนี้มีแตาป่าไม้พืชผักหญ้าเยอะนิดนึงครับ เพราะว่างัวกับควายเพิ่นเอาไต่คูสาบ่ได้ครับ มันไปบ่มีทางสิไปก็เลยรกแหน่ ถ้าไปได้ก็แปลนหมดแล้วครับงัวกับควายนี่กินหมดเลยครับท่านผู้ชม มันนะครับ อีสานบ้านเฮาทางไปนาลัดไปนี่ก็เป็นทางนาหนองพี่เด้อครับท่านผู้ชม ทางไปครับ ทางบ่ดีแน่ครับ แต่ว่าก็พอไปได้ ขี่ซาเล้งเอาครับ ไปฮอดนาหนองพี่เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนาครับถ่ายถึงหน้าให้ เอฟ ซี เบิ่งกันนะ เข้ากับบรรยากาศอีสานบ่ครับท่านผู้ชม ฝนตกลิ่นลิ่นลิ่นนำแนวทางข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันพร้อม เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนสิจบคลิปกันไปเนาะครับ แม่ปักใต้ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มักกะจัดคัดกะผ่านเป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับท้ายคลิปนี้ขอบคุณแม่ปักใต้นะครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เอาอู๋นำไชยก็ต้องอวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผมงวดนี้อย่าลืมครับเจ็ดกับเก้าครับ ขอให้มันมานทุกท่านครับ สวัสดีครับ